อืม อืม นี่ อืม เออ นี่ นายโอเคไหม มั้ง อ้า อืม อืม สวัสดีมือ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันนั้นฆ่าคนไปมันมีประโยชน์เปล่าวะ ฉันรู้สึกบาปมากเลยตอนนี้ แล้วก็รู้สึกแย่มาก แล้วก็โคตรไม่โอเคเลยกับสิ่งที่ฉันทำลงไป ไอ้เว้ย กูมีชีวิต
อ๋อ
สิ่งที่แกทำลงไปนั้นน่ะ มันบาป ใช่เว้ย มันบาป แต่นายจะทำไงได้ล่ะ สุดท้ายแล้วนายก็จะบาปไปงี้ไปชั่วนิรันดร สิ่งที่นายทำใจได้ก็คือ ก็ต้องทำใจเว้ย มันก็เป็นงี้แหละชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรเป็นแน่เป็นนอนหรอก อืม เพราะฉะนั้นจงอยู่กับมันให้ได้จนถึงปัจจุบัน ทิ้งอดีตไปซะ อีอี อืม ฉันจะทำให้มันเจ็บน้อยที่สุดนะเจ้าปีศาจ จามะนาวได้แล้วครับ คุณรู้สึกไงบ้างครับในการปราบปีศาจ
อืม
โอ้ใช่ ผมรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ ผมเพิ่งทำการกำจัดดาร์กซิกไป ไม่ใช่ดิ ผมไล่เขาออกไป อีอีอ่าสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กับผมเอง ทอมมี่และทิมมี่ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงฆาตกรที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ณตอนนี้ นั่นก็คือ เดอะสมาย ฆาตกรปีศาจโรคจิตที่จ้องจะเล่นตูดท่าน กำลังรอท่านอยู่ที่หน้าบ้าน เพราะฉะนั้นท่านควรจะปิดประตูล็อกกลอนและระมัดระวังให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อ๋อ ชุบอืมอาชาเยเซอร์ต่อยฉันไม่โดน แกไม่รอดหรอกบักโจสตาร์ เออชอ หรือเฮ้ยแย่ละเออแบบนี้ทำยังไงดีไอ้เอ้ยมันดูดพลังเราไป แย่ละ อือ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  เฮ้ยเชี่ยแล้วเฮ้ยจุบ อืม เออเออกะกะกะแขนฉันไม่จริงอ่ะแขนหายไปแล้วเอ้ยอ้า เออเจ็บจังเลยอ่ะ เอ้ย อีแกนแกฉันจะไม่ยอมหรอกเว้ย เฮ้ย คึงอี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 ซีนูบมาก You what the fuck is that? อีเจ็บจี๊ด เออเอ้ยแย่ละทำยังไงดีละคราวนี้ เอ้ยไอ้เกือบโดน อุ้ยเฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ
แกไม่รอดหรอก
ดีนะที่ฉันมาช่วยทันอ่ะไม่งั้นแกคงตายไปแล้วแหละ เจ้า ฟิกเกอร์ จะทำอะไรนะ เอ้ยชุบแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วถอนกลับ
เอาล่ะแกไม่รอดแน่ ฮ่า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 
สู้ ฮะฮะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหตื่นสักทีนะเอ่อแกนะท่านได้รักษาแขนและขาให้แกเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงบ้างน้องโอเค